เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ เก้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โดยลงเตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสาม พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ สี่ สนามนะครับ เราไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่กันเลยครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเชลซี ศูนย์ประตูต่อสอง คู่ถัดมาแอสตันวิลล่าแพ้ให้กับไบรตัน หนึ่งประตูต่อสอง และคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์นะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดจากชัยชนะนัดนี้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ทำให้ขึ้นมาอยู่เป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนแข่งไปแล้ว เก้า นัด มี ยี่สิบ คะแนน ส่วนที่สองเป็นเชลซีแข่ง เก้า นัด มี สิบแปด คะแนน เท่ากับอันดับที่สาม อย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่แข่งอยู่เพียงแค่ แปด นัด อันดับที่สี่ ลิเวอร์พูลแข่ง แปด นัด มี สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ห้า เซาท์แฮมป์ตันแข่ง แปด นัด มี สิบหก คะแนน อันดับที่หก แอสตันวิลล่าแข่ง แปด นัด มี สิบห้า คะแนน และทีมที่มี สิบสาม คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่เจ็ด เอเวอร์ตัน อันดับที่แปด คริสตัลพาเลซ อันดับที่เก้า แมนยูไนเต็ด และอันดับที่สิบ วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ สิบสอง อาร์เซนอล ต่างก็แข่ง แปด นัด และมี สิบสอง คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง แปด นัด มี สิบเอ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่ สิบสี่ อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่แข่งไปแล้ว เก้า นัด อันดับที่ สิบห้า ลีดยูไนเต็ด แข่ง แปด นัด มี สิบ คะแนน อันดับที่ สิบหก ไบรตัน แข่ง เก้า นัด มี เก้า คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด ฟูแล่ม แข่ง แปด นัด มี สี่ คะแนน เรามาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ สิบแปด เวสต์บรอมวิชอัลเบียน แข่ง เก้า นัด มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เบิร์นลีย์ แข่ง เจ็ด นัด มี สอง คะแนน และอันดับสุดท้าย อันดับที่ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง แปด นัด มี หนึ่ง คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกนะครับ อันดับที่ หนึ่ง ซองฮงมิน จากสเปอร์ ยิงไปแล้ว เก้า ประตูนะครับ ส่วนอันดับที่ สอง ร่วมมี สาม คนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน โมซาลา จากลิเวอร์พูล และเจมี่วาร์ดี้ จากเลสเตอร์ ที่ยิงไปคนละ แปด ประตูเท่ากัน ส่วนอันดับที่ ห้า ร่วมมี สอง คนนะครับ แพทริกเบนฟอร์ด จากลีดยูไนเต็ด และแฮร์รี่เคน จากสเปอร์ ที่ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า ของฤดูกาลที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหนนะครับ สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ